สวัสดีค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าวันนี้พวกเราต้องไปถ่ายวิดีโอนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวส่งอาจารย์ แล้วจะรออะไรล่ะคะทุกคนก็ไปกันเลยสิคะ ส่วนสองคนนี้นะคะ ก็คือพวกตัวแสบของพวกเราเองค่ะ พวกเราคือกลุ่มสามทหารเสือค่ะทุกคน จะไปไหนมาไหนโดยไม่มีกันและกันไม่ได้ค่ะ มันจะขาดความสนุกค่ะ แล้วนี่คือสถานข้างหลังของคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะทุกคน ไปดูกันค่ะว่าวันนี้พีมจะพาทุกคนไปไหนกัน อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมตัวค่ะทุกคน มาเราก็ต้องมาเตรียมตัวนะคะทุกคน ซื้อครีมกันแดดค่ะทุกคน เนื่องด้วยที่เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมาเลยนะคะ หลังจากที่เราซื้อครีมกันแดดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มานั่งทาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคน ก็คือไม่มีการเตรียมตัวอะไรเลย ไปเริ่มเดินทางกันเถอะทุกคน เส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งหน้าต่อไปเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทุกคน บรรยากาศสองข้างทางก็คือแบบเหมือนจะบอกเราว่า เฮ้ย อีกนิดเดียวฝนจะตกแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ยนะทุกคน บรรยากาศก็คืออากาศดีมากค่ะ ไม่แดดเกินไป ไม่ได้ร้อนเกินไป แต่ว่าก็เสี่ยงที่จะฝนตกมากๆเลย อ่า แล้วก็มาถึงทางเข้าของวัดป่ากุงแล้วนะคะทุกคน อ่า มันก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะ และอีกสักพักทุกคนจะได้รู้ว่าอุปสรรคของเราคืออะไร
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายทหารนะคะ ทางเข้าวัดป่ากุงค่ะ เนื่องจากทางเรานะคะ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาเนาะ แล้วทีเนี้ยพี่ๆทหารเขาก็เลยเดินเข้ามาบอกว่า ไม่ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะอะไรเงี้ยเขากลัวจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็คือบรรยากาศก็คือฝนตกด้วยค่ะ ทุกคนเราก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนสถานที่แล้วค่ะ
นั่นแหละค่ะทุกคนคืออุปสรรคของเรา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เดินหน้าต่อไป ทุกคนเห็นป้ายสีขาวข้างหน้านี้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ พวกเราไม่เห็น
ตอนนี้ฝนตก
และแล้วก็มีอุปสรรคต่อไปค่ะทุกคน
ฝนตก
นั่นก็คือฝนตกทุกคน พวกเราก็ได้มาพักที่ศาลาน้อยคอยรักของพวกเรานะคะทุกคน บรรยากาศก็คือดีมาก ข้างหลังก็คือมีทุ่งหญ้า ถึงแม้แบบว่าเราจะเจออุปสรรคมากมายนะคะทุกคน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบท้อหรือว่าอะไรเลย เพราะเรามีแบบเพื่อนๆไปด้วย มันก็เลยทำให้มันกลายเป็นความสนุกขึ้นมาค่ะทุกคน หลังจากฝนตกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาที่จังหวัดสารคามค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็มาหยุดอยู่ที่ทางเข้าของจุดมุ่งหมายต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือปางกู่ทุกคน บรรยากาศสองข้างทางก็คือแบบมีทุ่งนาเขียวขจีมาก อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสมันค่ะ มันจะรู้สึกแบบผ่อนคลายไปในตัวเลย สลับกับบ้านผู้คนอะไรอย่างเงี้ย อ่า ในที่สุดเราก็ถึงปางกู่จริงๆแล้วทุกคน นี่คือทางเข้าของปางกู่นะ
มองด้วยใจห่วงหา
พอมาถึงแล้วก็คือแบบรู้สึกอึ้งอะ แบบว่าคนสมัยก่อนเขาทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่แบบพอที่จะทุ่นแรงเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เขาเก่งมากๆเลยนะทุกคน นี่ก็คือทางเข้าของปางกู่นะคะ เราก็ต้องแบบว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตที่จะเข้าไปถ่ายทำนะคะ ก็คือพอหลังจากเข้ามาในปางกู่แล้วรู้สึกแบบขนลุกมากทุกคน มันแบบบรรยากาศแบบเงียบสงบ ก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาพักผ่อนจริงๆอะ มากับครอบครัวมาแบบปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ปางกู่หรือกู่มหาธาตุ เป็นโบราณสถานที่มีอายุราวๆพุทธศักราชที่สิบแปด สร้างขึ้นเพื่อเป็นอโรคยาศาลในสมัยพระเจ้าชัยรามัน เป็นศิลปะแบบขอมแบบบายัน ทำจากศิลาแลง อโรคยาศาลก็คือโรงบะโรงพยาบาลปัจจุบันของเรานั่นเองค่ะทุกคน และหลังจากนี้นะคะ ก็จะให้ทุกคนไปชมกับภาพบรรยากาศรอบๆของปางกู่กันค่ะทุกคน
ส่งกันด้วยยังยินดี สายลมจะนำทางทิ้งบางอย่างเอาไว้ให้กลายเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น
สำหรับใครที่มาปางกู่นะคะ สามารถไหว้พระขอพรเพื่อให้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองได้เลยนะคะ
ลาลาลาส่งกันมาไกลได้แค่นี้ยอมรับเมื่อ ราวที่เกิดมี ยินดีที่เคย
หลังจากที่พีมนะคะได้เดินรอบ รอบๆของปางกู่ก็คือแบบมีความรู้สึกแบบว่าอึ้งอยู่ในใจอะค่ะว่า เฮ้ยทำไมแบบเขาสร้างได้ ขนาดนี้ทั้งๆที่สมัยก่อนก็ ไม่ได้มีอะไรที่มาทุ่นแรงของเรา
กลับไปร่างกาย
และนี่ก็คือสระน้ำบริเวณข้างๆของปางกู่ค่ะ
พา ตัวเองกลับมา คืนคนอื่น
ก็จะเห็นได้ว่าชาวบ้านนะคะได้นำน้องวัวน้องควายมาแบบว่าเลี้ยงบริเวณรอบๆปางกู่นะคะให้น้องๆได้กินหญ้า นี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะทุกคน
สายลมจะนำทาง ทิ้ง บางอย่างเอาไว้ ให้กลายเป็นเรื่องราว ที่เคยเกิดขึ้นก็พอ พา ตัวเองกลับมา คืนคนอื่นกลับไป อย่างที่เริ่มต้นก้าวมา ส่งกันด้วยยัง
แล้วหลังจากนี้นะคะ การที่เราได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆของปางกู่ก็คือ มันมีความสงบในตัว แล้วการเดินทางไม่ว่า มันจะ
กลับไป
มีอุปสรรคมากมายขนาดไหน แต่เราก็สามารถก้าวผ่านมันไปได้ค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศของมันจริงๆค่ะ แล้วทุกคนจะรู้สึกแบบว่าดีเหมือนพิมพ์